จับตาดูเด็กหมีแขวนหัวแร้งสีแดงบนลูกบิดประตูของตัวเอง แล้วใส่ตะปูเหล็กขนาดใหญ่ ยาว 2 เมตร ลงบนกระดาษทราย แล้วเคลือบด้วยยางมะตอยเต็มบันไดของแต่ละขั้นตอน น้ำเย็นสุดท้ายส่งมอบพื้นดินนอกบ้าน-15 องศาทำให้พื้นผิวบันไดทั้งหมดเป็นน้ำแข็ง เมื่อทุกอย่างมีความพร้อม เด็กชายนั่งสำหรับสองคนโง่เง่าขโมยต้องตะขอ เสียงระฆังดังขึ้น3 ทุ่ม ไม่เคยคิดว่าโจรสองคนมาจริงๆ พวกเขาโกหกว่าพวกเขาเป็นคนส่งอาหารทำให้เด็กชายรีบเปิดประตูออกมา ใครจะรู้ว่าเด็กหมีไม่กินชุดนี้ เขาไม่พูดอะไรเลยแอบเอาปืนของเล่นออกไปนอกบ้าน ยิงตรงกลางเป้า นี่ถ้าคนโง่เง่าแล้วความเจ็บปวดนี่ขึ้นมา ด้วยความโมโหเขาจึงให้เพื่อนของเขาแก้แค้นให้ตัวเอง สองโง่เขลารีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ คาดไม่ถึงว่าเอาหัวเข้าไปในโพรงสุนัข
Hello.
โจมตีอย่างหนักก่อนที่จะเข้าประตู สองคนซุ่มซ่ามรู้ต้องเจอยากมากต่อสั่ง จึงตัดสินใจแบ่งทหารออกเป็นสองทาง ไม่รู้ว่าฝันร้ายของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้น ความโง่เขลามาถึงประตูหลักเพิ่งเตรียมขึ้นบันได โดยไม่ทันสังเกต ขณะนี้พื้นดินได้กลายเป็นน้ำแข็ง ปีนตรงๆ ลากราวจับมาที่ประตูใหญ่ แต่ลืมมองไปที่ลูกบิดประตูสีแดงที่ไหม้เขาเปิดประตู ปรากฏว่ามือถูกน้ำร้อนลวก การแสดงออกที่เจ็บปวด ได้กลิ่นไม่ผ่านหน้าจอ เห็นประตูหน้าไม่สามารถเข้าไปได้ ใหญ่โง่มาถึงคนประตูหลัง ด้วยบทเรียนที่ผ่านมา คราวนี้เขาเรียนรู้ที่จะฉลาด การทดสอบด้วยมือไม่หยุด มั่นใจว่าลูกบิดประตูไม่เป็นไร จึงกล้าเปิดประตูเข้าไปด้านใน สามารถวินาทีถัดไป ไฟไม่เหนือศีรษะโง่ใหญ่ เขากระโจนเข้าไปในกองหิมะโดยไม่พูดอะไรสักคำ เมื่อดึงออกได้ทำทรงผมหล่อเย็นฟรี ระหว่างนั้นสองโง่ก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขา เขาพร้อมที่จะเข้าไปในห้องใต้ดิน ปรากฏว่าเพียงแค่เท้าล้มเปรี้ยวกว่าเดอะเจ้านาย ไม่ง่ายที่จะลุกขึ้น เขารีบหยิบเครื่องมือและเริ่มงัดประตู นมใช้มันทยากมาก พบว่าประตูไม่ได้ล็อกแต่อย่างใดไอคิวนี่อยู่คงกระพัน หลังจากมาถึงชั้นใต้ดินตัวสีดำสองโง่เอื้อมมือไปดึงสวิตช์ไม่คิดว่าเตารีดขนาดใหญ่จะตกลงมาจากท้องฟ้าโดยตรง สองโง่เขลาโดยตรงยังประทับใบหน้าฟรีหลังตื่นนอนสำหรับการปีนบันไดรองเท้าหนังสองไม่ได้ติดอยู่กับสี แต่เขาไม่ยอมแพ้เพราะเหตุนี้ยังคงกัดฟันด้วยเท้าเปล่า ปรากฏว่าวินาทีต่อมาเกิดโศกนาฏกรรม ด้วยบทเรียนในอดีตสองโง่ก็เรียนรู้ที่จะฉลาดจึงตัดสินใจเข้าบ้านทางหน้าต่าง ไม่คิดว่าที่นี่จะถูกจัดกลไกด้วย เขาแทงฝ่าเท้าด้วยเศษแก้ว ดังนั้นโจรโง่สองคนได้ผ่านความยากลำบากมากมาย ในที่สุดก็มารวมตัวกันภายในบ้านของเด็กชายโกรธบิ๊กโง่รีบไปที่เด็กชาย อยากจะให้บทเรียนกับเขาบ้าง ปรากฏว่าเด็กชายเห็นรูปร่างจัดพิธีต้อนรับพิเศษสำหรับทั้งคู่ ไม่คิดว่าผู้ใหญ่ทั้งสองจะถูกลูกหลอก ยังไม่ได้รอให้พวกเขาช้าลงตำรวจได้รับแจ้งจึงรีบเดินทางมาตรวจสอบทันที จับโจรโง่สองคนได้โดยตรง